ฟื้นฟูสิ่งที่สึกหรอ แล้วก็ชะลอความแก่ ชะลอคุณภาพของดวงตาให้ที่เสื่อมลงแล้วก็เนาะเฮ็ดให้โค้งโฟกัส ชัดเป๊ะ เหลียวไปใส่นี่เห็นฮอดตับหมัด
ชัดเป๊ะ
หูหน่อยหูใหญ่เหลียวเห็นเบิดหูจางปางก็เห็น
ใส่ได้เลยดอก
โจงโปงก็เห็น จิงปิงก็เห็นพี่ประพันธ์
โอ้ยบ่ฮู้หน่อยเลยจริงๆนะ
พี่ประพันธ์เพิ่นใจถามพี่ จองปองกับจิงปิงนี่อันใดหน่อยกว่ากัน
คิดว่าปิงเหนือหน่อยกว่า มันคือสิซอก
เดี๋ยวขวัญใจสิถามนี่ล่ะ
ภาพโทรมาแล้ว
นี่ผู้สงสัยนี่ผู้สิมาเบิ่ง
ให้เบิ่งอีหยัง
ครับ
ให้เบิ่งเขาเฮ็ดมื้อนี้ป่ะ บอกเพิ่นเฮ็ดแจ่วมานำเด้อ ขามหน่วยใหญ่เถอะวะ <laughs> บักกักบักกักหน่วยละ500มึงเห็นหัวบ่
มาโลดมาโลด
รั่วเพิ่นอย่างดีเด้อ
นี่แม่
ไส
เกี่ยวนี่แม่มันยืดยัน
ไสล่ะ ห่วยกันเอาได้พุ่นแล้วมักสีดาพุ่นแล้ว
ส่งเขียวแล้ววะ
<laughs> เฮ็ดแจ่วเฮีย
ซุ่มเศร้ากันมา
เดี๋ยวกูจะจ้ำยังไง <laughs> เอาตัวไปเฮ็ดมาไหม
มันแสบคักความกินเลย
กินจนเบิดไหมเนาะ
ไม่ได้งานหรอ นึกว่าได้ยินเสียงแล้วนะมันออกมาก็จะบ้านเปิดตัวนี้
ฝรั่งมาแล้วกัก
เกี่ยวใส่
เกี๊ยวอยู่ในบ้านทันตัว มะขามที่ว่าแซ่บแล้วฝรั่งแซ่บกว่าอีก
มี แต่จะทาง เงาแบบนี้เมื่อยใจ
บาท10เท่าเลย เอาเจ้าภาพถาเฮาอยู่แบบเฮาคือสอมสว่านมาเลย
เขาบอกไอ้ตุนออกร้านมือไหม
เร็วเร็วเร็ว
<laughs> บ่หยังท่านเบิดบ่
มันกลับทางมาเลยครับมันต้องแกะ
ตอนนี้เบสมันดังรวมๆครับรวมๆคือเส้นมันฟอร์มแบบนี้ แล้วก็ได้ยินเป็น รวมๆอ่ะ แล้วก็ เราก็เลยสงสัยว่า ไอ้ ตู้เบสเนี่ยน่าจะต่อกับ ขัวดอกหนึ่ง ตอนนี้กำลังเช็คครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ ว่ามื้อนี้ระบบของบาสซาวด์เนี่ย ใช้อิหยังแหน่
มึงบ่ดัง สองหมายเลยบ่ดังเลย
2 4 6 8เบส8
ลองดูรังบ่ดังเลยสองหมาย
มันมีดอกกลับบ่กัก
บ่ดังครับ เขาดังดี มันดังช่วงนี้ดังมันเยอะ เรามาสอบมันดังมัน
เฮ้ยมันต้องมีดอกกลับด้วยกัก
ว่าเปิดความ
กัก มันบ่มีเนื้อเบสมาล่ะมันต้องมีดอกกลับเด้ มึงฟังออกบ่
ดังละ
ดังไหม
ดังค่อย
ที่ดังนี่
คือดังแบบนี้ที่เฮาเบิ่งแอมป์เท่านั้นแหล้ว อันเดี
ต้นนี้
นี่พี่เนี่ยอยู่มันนี่
ฮะเดี๋ยว
เนี่ยอยู่มันนี่
บัวเด้นี่มึงนี่หายเนี่ย ชื่อหน้านี่หายเนี่ย มันลิงก์กันแม่นบ่ ตู้ลิงก์กันแม่นบ่ ฮะ
ตู้ลิงกัน
แม่นครับ
ลิงก์กันดิ ลองกลับสายลำโพงสายลิงก์กันนะครับ นี่ กัก เอาไขควงมากลับข้างหลังนี่ มื้อนี้มีแห่แล้วครับมื้อนี้งานเขา เฮ็ดก่อนไปแห่นี่ตอนนี้ประมาณ5 โมงไอ้ก่อน5ไอ้10 โมงครับ
ครับสายมา
กับสายล่องสลับเส้นหนึ่ง ใส่คู่ใดคู่ใดมันดังเลยเนี่ย
คู่ลาง
คู่ล่างเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
ตัวนี้ครับ
นี่ป่ะ กลับฟังนี่ได้กลับฟังมันเฮ็ดง่ายครับฟังเพิ่นลองเบิ่งกัน ดูว่ามันติดหัวรถป่ะ บ่ เอาลองเบิ่งอันนี้ก่อนก็ได้
เดา
เอามันคือบ่ดัง
เอาถอดออกเนาะ
โอ้อันนี้ทางแอมบ่
ครับ
ขึ้น ผมว่าแม่นไปตู้
จับบังดี
ไอ้เพลงนี้มันมีลิขสิทธิ์บ่บอกเบิ่งนะ ปานีรัตน์สุธิดา
ไม่เนี่ย ปานีมีอยู่
ฮะ
ปานีมีอยู่
เอานี่เน็ต Wi-Fi บ้านเรา
สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี
มีติ
ยังจดจำสายตา ว่าจาเย้าหยอกยุงยี จำได้ ดีสัญญาใต้ต้นบักขาม ทน เฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจคือคนตอกนำ
เนี่ยปลานี่
ปานี่
ย่านหนุ่มอยู่บ้านดอนเอาเงินมาอ้อนบาอำคืนลำ
รัฐสุทธิดา ว่าเบสมันแห้งโพดวะ
ย่านใจปราณี
บ่มี
เปลี่ยนแป
ฮะ
บ่มี
ลง
บ่มี
ฝากเพลงลอยล่องไปจากใจอ้ายนี้ ฮอดหูปราณีหากนี้เจ้าอย่าเพิ่งแบ่ง โอ้ยอ้ายแน่บ่เกินหน้าแลงสัญญาสิมาขอแต่ง จงแพงแก้มแดงให้ ดี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี สงกรานต์นี้สัญญาอ้ายมาแน่นอน
เรียนไป3 วัน แม่บวช แม่บวช
ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี สงกรานต์นี้สัญญาอ้ายมาแน่ นอน สงกรานต์นี้สัญญาอ้ายมาแน่นอน
โหลครับ ครับ อันไหนก็ครับ